ขอตั้งกล้องกันหน่อยครับ เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกผ่าน YouTube นะครับผม ก็เดี๋ยวตั้งกล้องกันหน่อยนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ อาจจะกุกกุกกักกักหน่อย <coughs> ยัง สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมก็อยู่ที่สวนทุเรียนต้นสาวของผมนะครับ กับเกษตรเมืองใหม่นะครับ เกษตรไม่รอเกษียณนะครับ ก็ผมอยู่ที่อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็อยู่ในส่วนของทุเรียนนะครับ แปลงต้นสาวของผมนะครับ ก็เป็นทุเรียนมือใหม่ครับ ทุเรียนที่ไม่มีประสบการณ์เลยนะครับผม คือมาไลฟ์สดเพื่อมาแลกเปลี่ยนนะครับ ถ่ายทอดความรู้หรือว่าแลกเปลี่ยนนะครับ ประสบการณ์สำหรับท่านที่มีความรู้เรื่องทุเรียนนะครับ แล้วก็ท่านที่ทดลองเป็นมือใหม่เหมือนผมนะครับ โดยเฉพาะถ้าท่านอยู่ในโซนของภาคอีสานเหมือนผมนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ทุเรียนแปลงเล็กนะครับ ผมปลูกไว้ที่100ต้นนะครับ เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ ที่อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี ก็ผ่านมานะครับ ในปีที่5แล้วครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ปีที่5แล้วครับ ก็ที่ยืนอยู่เนี่ยนะครับ ผมก็ กล้องมันไม่ค่อยเข้าใกล้ไม่ค่อยได้นะครับ ผมมันไม่ค่อยชัด ก็ที่เห็นนะครับ ก็เป็นทุเรียนนะครับ ต้นสาวนะครับ ซึ่งปีนี้ผมก็เตรียมตัวว่าจะ ลองทดลองไว้ผลปีแรกนะครับ ผมหลังจากที่เรา ลองดูแลต้นมานะครับ ดูแลต้นมาสัก5 ปีแล้วนะครับ ปีนี้นะครับ ผมก็ฝนก็มาตามรอบปกตินะครับ ตั้งแต่เริ่มจากเดือน พฤษภาคมนะครับ ก็ ฝนเริ่มตกลงมานะครับ ในส่วนนี้นะครับ ผมก็หลังจากที่ต้นนะครับ พักตัว ผมก็เริ่มเอา ฮิวมิกนะครับ ปรับสภาพดินแล้วก็เมื่อ ถอดยอดอ่อนมานิดนึงนะครับ ผมก็ใส่ปุ๋ย 4600 นะครับ เพื่อกระตุ้นให้เขาแตกตายอดนะครับ ตายอด ให้เสมอกันนะครับ ซึ่งในช่วงแรกก็ในยอดแรกนะครับ ในช่วงใบแรกก็ออกมายอดก็เสมอกันพอสมควรนะครับ หลังจากนั้นผมก็เดินปุ๋ยสูตรเสมอมานะครับสูตรเสมอแล้วก็ให้น้ำโดยสม่ำเสมอนะครับ ก็ใบแรกออกมาก็ถือว่าได้เกือบ 100% นะครับ ออกมาดีพอสมควรในชุดใบชุดแรกนะครับ แล้วก็มาที่ ใบชุดที่2นะครับใบชุดแรกเนี่ยขออนุญาตก่อน <coughs> ในใบชุดแรกเนาะในช่วงที่ฝนตกใหม่ๆนะครับ ปัญหาที่เราเจอนะครับ หลังจากถอดใบชุดแรกนะครับ สิ่งที่ตามมากับฝนแล้วก็ใบชุดแรกคือแมลงครับ แมลงไม่ว่าจะเป็นที่สวนเนาะ ที่ภาคกลางภาคตะวันออกเนี่ยผมไม่รู้นะแต่ภาคอีสานตอนบนอย่างอุดรผมเนี่ยครับผมแทงยอดออกมาชุดแรกนะครับ ปัญหาแรกที่ผมเจอคือแมงจีนูนครับผมแทบจะ มากลางวันไม่เห็นนะ ถ้ามากลางวันเราไม่เห็น ปลายยอดเราก็นึกว่ายอดก็ยังไม่ออก แต่ถ้ามากลางคืนอ่ะดำพึบเลยครับเป็นแมงจีนูนตัวใหญ่ด้วยนะครับ ที่สวน ก็เป็นแมลงปีกแข็งนะครับ ดีนะครับที่สวนผมเจอทันในคืนที่2นะครับ ผมก็ ดูแลชีวภาพคงเอาไม่ทันไม่อยู่นะครับ ก็ ใช้สารเคมีนะครับ เพื่อช่วยกำจัดแมลงในส่วนนั้น ถ้าชีวภาพคงเอาไม่ทันแล้วแหละถ้าก็ต้องเสียโอกาสในปีนี้ไปนะครับ ผมก็ใช้ไอ้ถ้าจำไม่ผิดนะเป็นคาร์บาริลนะครับ ผมคาร์บาริลกำจัดแมลงปีกแข็งนะครับ ก็ทำให้ทำลายแมลงปีกแข็งได้เกือบ 100%นะครับ หลังจากนั้นก็ <coughs> เมื่อท่อยอดแรกนะครับ ถอดเริ่มแทงยอดออกมานะครับ ผมก็ใส่ปุ๋ยนะครับ ก็จะเป็น เดินปุ๋ยเสมอนะครับ เดินปุ๋ยเสมอมาเรื่อยๆแล้วก็ต้องเฝ้าดูในเรื่องของแมลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เพลี้ยหรือแมลงต่างๆนะครับ ผมก็ พร้อมกับให้สารอาหารปุ๋ยทางใบนะครับ ปุ๋ยทางใบแรกๆนะในส่วนของผมนะ ในที่อื่นผมไม่รู้ในส่วนของผมผมยังเน้นตัวที่มีไนโตรเจนนะครับ สูงอยู่อาจจะเป็น อะไรนะ2555นะครับ ผมพวกปุ๋ยเขียวปุ๋ยอะไรต่างๆนะครับ ผมว่าช่วยให้ทางใบด้วยนะครับ ส่วนทางดินน่ะ4600เนี่ยก็คือกระตุ้นยอดอ่ะผมให้ครั้งเดียวในช่วงแรกนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นปุ๋ยเสมอนะครับ ไม่ต้องใส่มากนะครับ ไม่ต้องใส่มากใส่ทีละ2กำมือก็ในต้นสาวของผมนะ ผมใส่ประมาณสัก3ขีดนะครับ ให้น้อยๆแต่ให้บ่อยๆนะครับ ในการให้ปุ๋ยของต้นทุเรียนนะครับ ก็ทำให้ต้นนะครับ หลังจากที่พักตัวมาพฤษภาก็สวยงามพอสมควรนะครับ สวยงามพอสมควรแล้วก็เป็น รักษาใบได้นะครับ ก็ทำให้ใบชุดที่1นะออกมาก็ <coughs> ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์ที่สวนนะครับ จนใบเริ่มดำตันนะครับ ผมน้ำให้สม่ำเสมอนะ แต่ว่าน้ำไม่ใช่ว่า3วันครั้ง4วันครั้ง5วันครั้งนะครับ ดูความชุ่มชื้นของโคนต้นนะครับ ดูความชุ่มชื้นของดินนะครับ ผมว่า จับสัมผัสดินก็คือดินไม่แข็งนะครับ ก็คือดินมีความชื้นนะครับ ผมไม่ใช่ว่าจะไปเอาว่า3วันให้น้ำครั้งหนึ่ง4วันให้น้ำครั้งหนึ่งไม่ใช่นะครับ เราต้องหมั่นสังเกตที่สวนเรานะครับ ถ้าบางช่วงที่ฝนตกอ่ะฝนตกบ่อยๆอ่ะก็ไม่จำเป็นต้องมาให้น้ำนะครับ ดูความชื้นก็โอเค แต่ฝนตกบ่อยก็ต้องระวังนะครับ ในพื้นที่ไหนที่ว่าทำแล้วไม่ได้ยกโคกนะครับ ถ้า <coughs> เป็นที่ลุ่มไม่ได้ยกโคกก็ การบริหารจัดการน้ำถ้าน้ำขังเนี่ยมีผลมากนะครับ ก็มีผลกับต้นทุเรียนนะครับทำให้ต้นทุเรียนชะงักรากเน่าหรือตายได้นะครับ ก็พยายามนะครับดูว่าพื้นที่ลุ่มไหมนะครับ แต่ถ้ายกโคกก็โอเค การบริหารจัดการน้ำในหน้าฝนก็ไม่มีปัญหา แต่ว่ายกโคกก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะถ้าในภาคอีสานนะครับ ผมถ้ายกโคกนะครับ การบริหารจัดการน้ำไม่ดีพอนะครับ ก็คือเราอะปกติอีสานเราแล้งอยู่แล้วส่วนมากเราโดยพื้นฐานเรารู้ว่าอีสานเราแล้งนะครับ ผมถ้าเราให้น้ำไม่เพียงพอการยกโคกอ่ะการระเหยตัวของน้ำนะครับ ก็ค่อนข้างจะเร็วนะครับทำให้ ต้นทุเรียนเนี่ยก็ขาดน้ำแล้วก็การเจริญเติบโตก็อาจจะหยุดชะงักได้นะครับหยุดชะงักได้พอสมควรนะครับ <coughs> กลับมาถึงทุเรียนใบที่ 1นะครับ เมื่อทุเรียนนะครับของผมนะครับ ใบที่ 1ดำตันแล้วนะครับ ผมก็ดูแลใบมาละดูแลไม่มีปัญหานะครับ ก็เข้าสู่ช่วงใบที่2นะครับ ช่วงใบที่2นี้ก็ผมก็ยัง ผมก็จะเริ่มเปลี่ยนปุ๋ยนะครับในสวนของผมนะส่วนพี่ที่เป็นมืออาชีพแล้วผมก็ไม่รู้นะแต่ในสวนของผมก็คือเมื่อเข้าสู่ใบที่2อ่ะเมื่อเราเห็นใบที่2เริ่มแทงยอดมาก็คือเมื่อต้นเดือนสิงหานะครับเดือนนี้ไปเดือนสิงหานี่ใบที่2ผม เพชรหลักแล้วนะครับ สวยด้วยนะครับ คือต้นเดือนสิงหาเมื่อถอดยอดมาปั๊บผมก็จะให้ปุ๋ยครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกของใบที่2นะไม่ใช่ครั้งแรกของใบที่1ครั้งแรกของใบที่2คือผมให้15 5 20นะครับก็ไม่ได้ให้ปริมาณเยอะนะครับก็ให้ทีละน้อย แต่เน้นให้บ่อย20วันหรือ25วันให้ครั้งหนึ่งนะครับ ให้ตอนครั้งแรกของใบ2คือเขาปลีออกมาเห็นละเห็นยอดอ่อนเขาออกมาแล้วนะครับแล้วก็ให้ปุ๋ยนะครับ หลังจากนั้น ส่วนทางใบนะครับ ผมก็จะเริ่มแล้วครับ เริ่มเปลี่ยนละเปลี่ยนจาก25 5 5เนี่ย ผมก็จะกลายเป็น5 <coughs> อะไรนะ5 25 30นะครับ ผมเพื่อ5 25 30ก็คือเริ่มมีฟอสฟอรัสแล้วก็มีโพแทสเซียมแล้วนะครับ เพื่อให้เขาเริ่มสะสมอาหารบางส่วนแล้วนะครับ ผมก็เริ่มให้เขา ได้สะสมอาหาร แล้วก็พร้อมสำหรับ จะไปใบชุด3แล้วก็พร้อมที่จะเข้าสู่ห่วงการเอาดอกนะครับ ในตอนนี้นะครับใบชุด2เหมือนกันครับไม่ต่างจากใบชุดแรกก็คือดูแลการบริหารจัดการเหมือนกับใบชุดแรกคือเรื่องแมลงนะครับ เมื่อแทงยอดอ่อนเป็นอะไรที่ชื่นชอบนักครับในเรื่องของแมลงนะครับ ผมเห็นใบชุด หอดยอดมาใหม่นะครับ ไม่ชนิดใดก็ชนิดหนึ่งนะครับหมั่นเข้าสวนหมั่นเข้ามาดูแลนะครับ ดูแล ผมเชื่อว่าในช่วงนี้ถ้าพี่ๆที่อยู่ทางอีสานนะใบคงไม่เกินกันก็คงเป็นช่วงชุด2มาอาจจะเป็นในช่วงที่เพฉลากหรือว่าบางส่วนนะบางต้นผมก็ไม่พร้อมกันนะพี่ไม่ต้องตกใจว่าทำไมของผมเพฉลากของพี่ยังไม่เพฉลาก <coughs> ของผมร้อยต้น ไม่ได้เสมอกันนะบางต้นยังเพิ่งแทงยอดอ่อนของใบชุดที่2ออกมานะครับ บางต้นก็ เพฉลากแล้ว บางต้นเพิ่งปีบางต้นกำลังหางดาบฝักดาบนะครับ ผมก็จะไม่พร้อมกัน การไม่พร้อมกันก็การบริหารจัดการก็ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับ ผมย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะย้อนกลับไปนิดหนึ่งย้อนกลับไปว่าทำไมยอดออกมาไม่พร้อมกันนะครับ มันก็อยู่ที่การบริหารจัดการในช่วงที่ ในสวนของผมอะในช่วงที่ทุเรียนพักตัวกลับไปถึงหน้าแล้งเนาะก่อนที่จะถอดใบชุดแรก เราจะมีการตัดแต่งกิ่งนะครับ การตัดแต่งกิ่งจะเป็นการกระตุ้นอย่างหนึ่งนะครับ ให้ทุเรียนแตกยอดนะครับ ผมซึ่งการในการตัดแต่งกิ่งนั้น พยายามทำให้แล้วเสร็จในคาเดียวกัน ถ้าสวนไม่ใหญ่วันเดียวกัน ถ้าสวนเยอะให้เสร็จภายใน1สัปดาห์นะครับ พยายามให้เสร็จให้เร็วที่สุดนะครับ แต่ของผมเนื่องด้วยผมงานประจำเนาะผมก็ทำงานในส่วนของราชการด้วยทำให้การมาตัดแต่งกิ่งในช่วงหน้าแล้งนะครับ บางทีเว้นช่วงไป2อาทิตย์นะครับ3อาทิตย์บ้าง ทำให้การบริหารจัดการการแตกยอดมันไม่พร้อมกันนะครับผมฉะนั้นนะครับถ้าพี่นะครับจะตัดแต่งกิ่งนะครับผมให้อยากให้ยอดออกพร้อมกันและการบริหารจัดการการให้ปุ๋ยอะไรมันง่ายนะครับให้ตรงเวลากัน <coughs> พี่ก็ต้อง <coughs> ตัดแต่งกิ่งให้เสร็จให้เร็วที่สุดในคราเดียวกันนะครับผมกลับไปในใบชุดที่2เหมือนเดิมนะครับในใบชุดที่2ของผมนะครับผมเมื่อพี่ๆนะครับแทงยอดออกมาแล้วนะครับเป็นยอดชุดที่2นะครับก็ดูแลเรื่อง อันดับแรกใส่ปุ๋ยก่อนนะครับปุ๋ยทางดินถ้าเป็นผม15 5 20นะครับผมหลังจากนั้นก็ดูแลเรื่องแมลงนะครับไร มันจะเป็นเพี้ยนะครับผมเพี้ยต่างๆนะครับผมแล้วมันดูใบด้วยนะครับผมลืมบอกไปว่าถ้า แทงใบออกมาแล้วใบมีอาการสีเหลืองซีดอาจจะขาดจากหลายอย่างนะครับอาจจะมีประเด็นจากหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นขาดสังกะสีก็เหลืองนะครับผมถ้าขาดสังกะสีนะเหลืองและใบเล็กนะครับผมก็คือมีอาการเหลืองและใบเล็กแต่ถ้าขาดเหล็กเนี้ยใบไม่เล็ก แต่ว่าใบออกเหลืองเหลืองซีดเลยนะครับผมก็พยายามดูมันเหลืองได้หลายปัจจัยนะครับลองดูปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับผม ก็เมื่อใบชุดที่2นะครับเพฉลากแล้วนะครับผมการบริหารจัดการใบก็ ตอนนี้ก็พยายามให้น้ำนะครับให้สม่ำเสมอนะครับอย่าถึงกับแฉะอย่าถึงกับเละนะครับ ก็ให้แล้วให้ดินมีความชื้นหลังจากนั้นก็รอดูในใบชุดที่3นะครับถ้าใบชุดที่3ผมยังไม่ถึงนะแต่ก็วางแผนได้ว่าถ้าใบชุดที่3นะครับแทงยอดออกมานะครับผมก็เบื้องต้นก็ จะให้เป็นปุ๋ยตัวเดิมก่อนนะครับ15 5 20นะครับในช่วงแรกจนกว่าใบเพฉลากนะครับใบเพฉลากออกมานะครับผมก็ดูแลเรื่องการบริหารจัดการแมลงเหมือนเดิมนะครับเหมือนกันหลังจากนั้นก็ เมื่อใบชุดที่2นะครับเริ่มเข้า เพสลากแล้วเริ่มติดแก่นะครับติดแก่ก็คือเนี่ยครับผมเนี่ยครับผมแต่ต้องเป็นใบชุด3นะอันนี้เป็นชุด2อยู่ก็คือเริ่มกลางออกมาแล้วก็จากใบสีเหลืองอ่อนเป็นใบสีเขียวครับ ในส่วนที่ผมจะทำสารแพคโคนะครับในส่วนที่ผมจะลงสารแพคโคบิโอซอนนะครับลองดู50ต้นส่วนธรรมชาติอีก50ต้นผมก็จะเริ่มให้สารในช่วงนี้นะครับแขนงนะครับตั้งแต่ใบที่2มาผมไม่ตัดนะครับตั้งแต่ยอดที่2แทงมานะครับเพราะว่าการตัดนะครับตัดในช่วงนี้เดี๋ยวเขาก็ออกมาเหมือนเดิมนะครับแขนงนี้ใช้พลังงานนะครับจะงอกออกมาก็ดึงพลังงานจากต้นฉะนั้นปล่อยเลยครับผมปล่อยแล้วปล่อยจนกว่าจนนู่นนะครับจนใบชุดที่3แล้วครับดูแลเหมือนใบชุดที่2ครับจนเขาไปฉลากนะครับไปฉลาก ผมถึงในส่วนที่จะทำสารผมก็จะลงสารแพคโคนะครับลงสารแพคโคคิดว่าจะใช้อัตราสัก800นะครับ800 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรนะครับอาจจะหนักหน่อยนะครับถือว่าหนักนะครับแต่ว่าโดยเฉพาะต้นสาวนะครับจิบเบอเรลลินหรือการแตกยอดของเขายังค่อนข้างสูงต้องเอาให้อยู่นะครับผม แล้วก็จะมาดูกันว่าผลตอบรับมาเป็นยังไงนะครับไอ้ตรงนี้ยังไม่ได้ทำนะครับเลยเราพี่ๆฟังว่าการวางพอร์ตงานผมจะทำไว้ประมาณนี้นะครับผมก็วันนี้ครับยังอยู่ในใบชุดที่2อยู่นะครับถ้าผมแพนกล้องไปรู้จะเห็นแล้วป่ะนะครับนี่บางต้นนะครับบางต้นมันยังไม่พร้อมกันอย่างที่ผมบอกว่าการบริหารจัดการนะครับคือถ้าตัดแต่งกิ่งไม่พร้อมกันอ่ะ มันก็จะทำให้บางต้นยังถอดยอดอยู่อ่ะอย่างต้นนี้นะครับผมอันนี้ครับต้นนี้ก็อายุ5ปีเหมือนกันนะครับต้นนี้ ต้นนู้นอ่ะใบเพสลากแต่ต้นนี้ยังนะครับยังเพิ่งใบเพิ่งกลางนะครับก็จะใบเพิ่งกลางก็จะประมาณนี้นะครับก็ นี่ครับก็เป็นอีก หนึ่งอะไรล่ะ เทคนิคแล้วก็คืออยากบริหารจัดการง่ายนะครับ ตัดแต่งกิ่งให้แล้วภายในคาเดียวกันนะครับผมนี่อย่างต้นเนี้ยออกไม่พร้อมกันเลย ต้นนู้นเพสลักแต่ต้นนี้เพิ่งแทงยอดอ่อนนะครับนี่แทงยอดอ่อนแต่สวยสวยครับผมนี่บางต้นก็นี่ต้นนี้ยังไม่แทงยอดเลยเพิ่งแทงยอดออกมานะครับ ก็ปลูกไว้100 ต้นนะครับ ที่อุดรธานีนะครับ แต่ต้นเนี้ยใบใหญ่มากนะครับ ผมไม่รู้แหละการปรับ CA ratio นะพี่ๆเขาบอกว่าใบแรกใหญ่ใบสองเล็ก ๆ ลงมา แต่ของผมผมเอาใบสวยไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ผม แล้วค่อยมาดูกันนะครับว่าหลังจากใบชุดที่ 2เนี่ยใบชุดเนี้ยครับ ผมแก่แล้วนะครับ ผมถ้าแก่แล้วแล้วมาดูว่าถ้าในส่วนที่ลงสารแพคโคกับไม่ลงอ่ะผลจะเป็นยังไงนะครับ ผมเดี๋ยวเจอกันนะครับครับ ครั้งนี้นะครับเป็นการไลฟ์สดผ่าน YouTube ครั้งแรกของผมนะครับ ผมขาดตกบกพร่องไงต้องขออภัย เพื่อนๆด้วยนะครับ ครั้งต่อไปเดี๋ยวทำให้ดีกว่านี้นะครับ ผมเดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปครับ ผมสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ